มิ้นต์ดีใจกับแมท แฟนขอแต่งงานเผยคู่ตนเป็นเรื่องอนาคตสงสารภูผาเจอดราม่า มิ้นต์ ชลิตาดีใจแทนแมท ภีรนีย์ถูกแฟนขอแต่งงาน เตรียมฉลองปาร์ตี้สละโสด เผยคู่ของตนให้เป็นเรื่องของอนาคต เพื่อนสนิทในแก๊งเฟอร์บี้ แมท ภีรนีย์ใกล้สละโสดอีกคนแล้ว นางเอกสาวมิ้นต์ ชลิดารู้สึกดีใจกับเพื่อนไปด้วย บอกมีโอกาสได้เจอแฟนหนุ่มของสาวแมทที่พามาเปิดตัวกับเพื่อนๆแล้ว ชมว่าฝ่ายชายน่ารักอบอุ่น พร้อมกับเผยเตรียมฉลองปาร์ตี้สละโสดให้พี่แมทเร็วๆนี้ ส่วนคู่ของตนซึ่งคบหาดูใจกับหนุ่มภูผาเตชะณรงค์มานานกว่า 13 ปี บอกปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต เพื่อนรักแมท ภีรนีย์จะแต่งงานแล้ว มิ้นท์ก็ยินดีด้วยค่ะ จริงๆก็รู้ข่าวพร้อมๆกับทุกคน ตื่นมาแล้วไถไอจีพร้อมทุกคนเหมือนกัน สำหรับตัวมิ้นท์ไม่รู้มาก่อนเลยค่ะ แต่ว่าสัปดาห์ก่อนหน้านั้นเหมือนไปงานแต่งทีมช่างผม พี่แมทพูดก็เหมือนพูดเล่นๆสนุกๆกับกลุ่มเพื่อน ก็คิดว่าเขาแซวเล่นสนุกๆตามนิสัยเขา เขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปดูที่สร้างบ้านฉันจะแต่งงานพูดแบบเล่นๆขำๆ เราก็ขำๆไปกับเขา เพราะเขาเป็นคนเฮฮาอยู่แล้ว ในกลุ่มเพื่อนถามไหมว่าเมื่อไหร่ ก็มีถาม น่าจะเร็วๆนี้เดี๋ยวรอเขาออกมาพูดเอง ก็จะมีปาร์ตี้เร็วๆนี้ เขายังไม่ได้จองตัวงานเพื่อนเจ้าสาว แต่ว่ามีการเตรียมเฉลิมฉลองปาร์ตี้ให้กับพี่แมทในเร็วๆนี้ มีโอกาสได้เจอแฟนแมทหรือยัง ก่อนหน้านี้เคยเจอตอนไปร้านนวดพี่แมทค่ะ เคยเจอ2ครั้งแล้วน่าจะรักๆ ดูแล้วอบอุ่นก็ดีใจแทนเขา มิ้นเพิ่งเคยได้เจอเขาประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเอง เพิ่งมีโอกาสได้เจอ ก็มีคุยๆกันเป็นยังไงตอนที่พามาเปิดตัวกับเพื่อนๆ แล้วคู่เราล่ะ ตัวมิ้นก็เหมือนเดิมทำงานเยอะปัญหาก็เยอะ ยังแก้อยู่เหมือนเดิม ก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ คือเรามีพูดคุยกัน เขาก็ถามว่าเราจะพร้อมเมื่อไหร่ เราก็บอกว่าตอนนี้เรายังสนุกกับการทำงาน ยังอยากทำงานอยู่ ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่จะค่อยๆดูกันไป ก็มีดราม่าไปลงคุณภูผาสงสารเขา เอาเป็นว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับเขาแค่คนเดียว มันก็เป็นเรื่องของเรา ครอบครัวทั้งสองฝ่าย ความพร้อมมันต้องมากับหลายๆอย่าง มันไม่ใช่ว่าเราแต่งงานแล้วจบๆ Happy Ending มันก็ยังมีอะไรหลังจากนั้นอีก ภูผาซีเรียสไหมเจอดราม่า คุณภูผาเขาไม่ได้อ่านข่าวเลย เชื่อไหมว่าทุกวันนี้ยังไม่รู้ตัวเลย เพราะว่าเขาเป็นคนไม่เสพข่าว ทุกวันนี้เขาอยู่กับสัตว์ กับเขาใหญ่ มิ้นก็ไปแล้วว่ามีดราม่าพูดถึงเธอนะ เขาก็อ้าวหรอไม่รู้เรื่อง เราก็ว่าไม่ดู Line Today หน่อยหรอ ก็แซวกันขำๆ คุณปู่ไพวงศ์ว่ายังไงบ้าง คุณปู่ก็ถามเรื่อยๆ ถามบ้างว่าเมื่อไหร่ ข่าวดราม่ามิ้นว่าที่บ้านไม่มีใครซีเรียสหรอกค่ะ มันเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจดีว่า ตอนนี้เรากำลังทำธุรกิจด้วยกันอยู่ ไว้เสร็จแล้วค่อยว่ากัน ก็ค่อยเป็นกำลังใจให้มิ้นกับพี่ภูผา ปีนี้ไหม หวังว่ารอเปิดตัวธุรกิจละค่ะ ที่เขาใหญ่ เชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอ คู่ของสาวมิ้นก็จะต้องแต่งตามติดๆสาวแมทแล้วล่ะค่ะ ยังไงแฟนๆก็รอเชียร์รอลุ้นกันอยู่ทุกวันนะคะ ทางทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามและเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ